สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการบ่นอะไรวะบาร์จครับใน EP ที่ 12 นะครับหายหน้ากันไปนานฮะกว่าจะมาเจอกันใน EP นี้นะครับซึ่ง EP นี้ครับเราจะนำเสนอกันนะฮะในตอนที่ชื่อว่าเรียนปริญญาโทตอนอายุจะ 40 ครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะว่าโจหัวมาแบบนี้นั่นก็คงเป็นเหตุผลนะครับว่าเอ๊ะหายไปไหนมา 1 เดือนนะครับไม่ได้อัพคลิปเลยนะฮะกับรายการบ่นอะไรวะบาร์จนั่นเองซึ่งก็ต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับหากมีคนติดตามนะฮะจากยอด subscribe ถึง 62 คนนะฮะยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่อยากจะทำเลยให้ได้ประสบความสำเร็จก็คือการ โพสต์คลิปนะฮะอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์สัปดาห์ละคลิปนะฮะเหมือนกับว่าโอเคแหละเนื้อหามันอาจจะตื้นบ้างลึกบ้างนะฮะแต่ก็บอกตัวเองว่าบาสมึงต้องทำให้ได้ ทุกสัปดาห์นะแล้วก็ล้มเหลวครับเพราะว่าช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็คือเพิ่งเริ่มเรียนปริญญาโทนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยมาแนะนำสาขาปริญญาโทที่ผมเรียนดีกว่านะฮะปริญญาโทที่ผมเพิ่งเริ่มเรียนเนี่ยนะครับก็เป็นปริญญาโทแรกของชีวิตนะครับแล้วก็ที่สมัครไปเนี่ยเป็นสถาบันใหม่ครับชื่อว่า CMKL นะครับก็คือ Carnegie Mellon นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังเลยของสหรัฐอเมริกาครับร่วมกับ King Mongkut Institute of Technology ลาดกระบังนั่นเองนั่นก็คือมหาวิทยาลัยลาดกระบังซึ่ง2สถาบันนี้เนี่ยเขาร่วมกันนะครับสร้างสถาบันขึ้นมาใหม่ก็คือ CMKL นะครับ วิชาที่เรียนใน CMKL เนี่ยนะครับก็คือแบ่งเป็น 2 แขนงนะฮะแขนงแรกก็คือเป็นComputer Engineering ก็คือเกี่ยวกับพวกวิศวะคอมพิวเตอร์เลยอะไรล้ำๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำๆหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยจะไปทางนั้นส่วนสิ่งที่ผมเรียนนะฮะเป็นสาขาที่เรียกว่า EIC ครับก็คือ Entertainment Innovation Center นั่นเองก็คือเป็น สาขาที่เกี่ยวกับนวัตกรรมบันเทิงอะครับแต่ว่าเป็นการหยิบเอาเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะฮะมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านแนวคิดนะแล้วก็ในด้านของโครงสร้าง ที่เอาเทคโนโลยีมาร่วมกับ Entertainment นะครับก็ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะซึ่งสาขานี้นะครับก็เพิ่งเปิดเป็นปีแรกสาขาของผมนะฮะส่วนสถาบัน CMKL เนี่ยก็เปิดมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะฮะวิธีการก็คือว่าเราเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับการ ถ้าเบื้องต้นนะฮะวิชาที่เรียนตอนนี้มีทั้งหมด 4 วิชานะครับก็วิชาที่ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนและถือว่ายากสำหรับผมพอสมควรเนี่ยก็คือวิชา Building Virtual World Building Virtual World เนี่ยเป็นการเรียนรู้เพื่อจะสร้าง VR ตามที่ชื่อเขาบอกนะฮะแต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วสิ่งแรกๆที่เราเรียนก็จะเรียนเกี่ยวกับ AR เด็กรุ่นใหม่น่าจะคุ้นเคยแหละ AR เพราะว่า ทำฟิลเตอร์ IG พวก Instagram หรือฟิลเตอร์ Facebook เนี่ยก็ใช้พวก Spark AR พวกโปรแกรมพวกนั้นก็จะเกี่ยวกับพวกแบบ face tracking face mesh อะไรพวกนี้นะฮะก็เกี่ยวกับการ track หน้าเอาดอกไม้เอาอะไรหล่นลงมาอะไรแบบนี้ซึ่งอันนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะชินแหละนะครับคราวนี้พอ step ต่อมาก็เริ่มเรียนเกี่ยวกับพวก 3D และเกี่ยวกับ Unity ต้องมีการเขียนโค้ดมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็นั่นแหละกำลังอยู่ในช่วง suffer เพราะว่า เขียนโค้ดไม่เป็นนะตั้งแต่เด็กแต่ว่าก็เรียนครับ ซึ่งอาจารย์ที่สอนก็คืออาจารย์คามินนะฮะอาจารย์คามินจากวง The ไดไดนั่นเองซึ่งอาจารย์คามินเนี่ยเก่งเรื่องเกี่ยวกับพวก 3D พวกกราฟิกคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้มาก VR อะไรเงี้ยเพราะว่าอาจารย์คามินก็จบมาจากต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่ ดูแลตัวสาขานี้นะครับก็คืออาจารย์โองนะครับอาจารย์โอ่งนาตาชานะฮะอาจารย์โอ่งจากวง Melomotive ซึ่งทั้งสองท่านทั้งอาจารย์คามินและอาจารย์โอ่งเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปพบตอนที่เราเป็นเหมือน moderator ให้กับการไลฟ์ของสถาบัน NIA นะครับก็คือเป็น สถาบันนวัตกรรมนะครับเป็นองค์กรรัฐเนี่ยแหละ แล้วผมก็แบบไปเป็น moderator ให้ แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุย ก็เลยรู้ว่า อ๋อ มีสาขาวิชานี้เกิดขึ้น พอมีสาขาวิชานี้คุยกันไปคุยกันมาแล้ว มันมีเปิดโอกาสให้ สามารถชิงทุนได้ ผมก็เลยเสนอตัวเองเข้าไปนะฮะ ก็คือสมัครเข้าไปเพื่อ ขอรับ เป็นนักเรียนทุนของ CMKL นั่นเอง ซึ่งแบบโชคดีมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ทำให้ผมมีโอกาสได้เรียนด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์โองอาจารย์คามินเอง แล้วก็รวมไปถึงอาจารย์ท่านอื่นๆใน CMKL ด้วย แล้วก็เหล่าผู้ใหญ่ที่เขียน recommendation letter ให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับอ่ะมาพูดถึงวิชากันต่อนะฮะวิชาที่เรียนอีกวิชาหนึ่งโอเค วิชาของอาจารย์โอ่งก็ได้ วิชาของอาจารย์โอ่งก็สอนด้วยเหมือนกันชื่อว่า Fundamental to EIC ก็คือเป็นเกี่ยวกับพื้นฐานในการวาง present ธุรกิจ ซึ่งน่าสนใจมากครับ เพราะว่า ตอนนี้มันจะเริ่ม intense ขึ้นจากที่สัปดาห์แรกๆเนี่ยจะเป็นการนั่งฟัง นักธุรกิจที่เอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้นะฮะเพื่อเอามาใช้กับ องค์กรตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น เจ้าของ Monk Studio ที่เป็นทำแอนิเมชัน ของไทยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทแอนิเมชันระดับโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนนี้ก็มีผลงานที่จะร่วมงานกับพวกสตรีมเมอร์ระดับโลกนะครับ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่า concert designer อย่างพี่พลใช่ไหมฮะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำดีไซน์คอนเสิร์ตต่างๆ และมีการประยุกต์ใช้เอาพวก VR 3D ต่างๆ เอามาใช้ด้วย อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวคอนเสิร์ตมันก็ต้องงดงดไป เพราะมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมล่ะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีการนำพวกแบบ AR XR อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอามาใช้เพื่อที่จะทำเป็นคอนเสิร์ตปามี่คอนเสิร์ตค็อกเทลอยู่บนแบบแท่นหินแท่นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปามี่เดินอยู่ในคฤหาสน์หรูหราดูอลังการ หรือว่าคอนเสิร์ตนนทนนท์ที่มันเป็นการแบบมีการกระโดดไปบนแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นความน่าสนใจต่อไปเนี่ยมันจะยกระดับขึ้นมาว่าอ่ะแล้วก่อนที่เราจะเสนองานพวกนี้หรือว่าเป็นพวกแบบ modern pitching เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีละกันนะครับอ่ะนอกจากนี้ยังมีทั้งการเรียนการแสดงนะครับเป็นแบบว่าเออเรียนการแสดงแต่แบบเป็นแบบ improvisational ก็คือเป็นการแบบเรียนการแสดงแบบด้นสด ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีโจทย์พวกแบบบทพูดหรืออะไรที่เราจะต้องแบบพูดเพื่อถ่ายทอดได้ แล้วมันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมฮะ มันน่าสนใจตรงที่ว่า มันก็มีนักเรียนบางส่วนนะครับที่เรียนวิศวะ แล้วเขาเป็นคนที่พูดไม่เก่งแล้วเขาก็เริ่มมาเรียนคอร์สนี้ด้วย มันทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีความกล้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ project เสียง การพูด การโฟกัส การส่งสารไปให้ถึงอีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยมันสำคัญมากเลย เพราะว่า ในวันแรก ๆ ที่ผมเจอพวกเขาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนในเชิง academic มากๆเนี่ยเขาก็จะแบบพูดไม่เก่งขนาดนี้อะไรเงี้ย ตอนนี้เขาก็ถือพูดเก่งมากนะครับ ส่วนอีกอันนึงอันนี้เรียนเป็น Visual Storytelling นะครับ ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับการเลือกมุมกล้อง การตั้ง Compose นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการ process มาถึงการทำหนังสั้น แล้วก็การเขียนสคริปต์เขียน Storyboard ด้วย น่าสนใจมากเลย ทั้ง 4 อันนี้เนี่ยถือว่า เป็นสิ่งที่แบบผมแบบ สนใจแล้วก็อยากเรียนมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เรียนนะฮะ ผมเนี่ยพูดตรงๆแบบไม่อวยเลยนะว่า เฮ้ย ผมคาดหวังกับการเรียน ปริญญาโทครั้งนี้มาก จนผมไม่กล้าบอกใคร เพราะว่าผมกลัวว่าถ้าผมไม่สำเร็จหรือว่าผมล้มเหลวไม่ได้ถูกเขาคัดเลือกเข้ามา ไม่ได้ถูกเขาเลือกเข้ามาหรืออะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่ามันผิดหวัง เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงปีที่ผ่านมา ปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะมันเป็นปีที่เงียบเหงามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิง อย่างผมเนี่ยจะรับหน้าที่เป็นทั้งMC ใช่ไหมเป็นพวกพิธีกรงานอีเวนต์หรือก็มีทั้งลงเสียงเป็น announcer ด้วยอะไรเงี้ย ปริมาณงานมันต้องน้อยลงอยู่แล้วแหละ ไม่ค่อยมีใครกล้าจัดงานอีเวนต์หรอกนะครับผมนะฮะงานอีเวนต์จากแต่ก่อนอาจจะ มีเป็นหลัก 10 งาน ก็อาจจะเหลือ 1อะไรเงี้ย100งานก็อาจจะเหลือ 10 เหลือ 5อะไรเงี้ยเหลือไม่ถึง 10 ครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้าง suffer แต่ก่อนที่มันจะมา suffer เกี่ยวกับโควิดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยโควิดคือจุดเปลี่ยนแปลงมากอะไรขนาดนั้น เพราะว่าใจของผมเนี่ยรู้สึกแหละว่าการที่ผมเป็นดีเจวิทยุเป็นพิธีกรหรืออะไรเงี้ยมันเป็นอาชีพฟรีแลนซ์นะครับ ซึ่งอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยมันเจออะไรที่ disruptive ตลอดเวลา อย่างง่ายๆเลยผมเป็น MC เงี้ยผมเป็น MC มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะตั้งแต่แบบอาจจะอายุสัก 22 23อะ22 23นั่นก็ 15 ปีได้แล้วนะ ด้วยความที่เราเป็น MC มานานอะแน่นอนแหละว่าคนเก่งๆนะเขาก็อาจจะสามารถรักษา connection รักษา ความสัมพันธ์ระหว่าง organizer ได้นะฮะ ข้อเสียของผมก็คือว่า ผมรักษาไว้ไม่ค่อยได้ อาจจะเป็นที่ว่าผมอยู่มานาน มันก็จะมีทาง organize บางที่ที่แบบเฮ้ยรักเราอะไรเงี้ยแล้วก็จ้างเราบ่อยๆ แต่ว่า 15 ปีครับมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แล้วก็อะไรอะไรก็เปลี่ยนผ่านได้สำหรับยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของธุรกิจอะไรเงี้ยคนที่เคยรักเคยสนิทชิด สนิทสนมก็ fade หายไปอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งทำความ รู้จักทำความสัมพันธ์มาสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับองค์กรใหม่ ไม่ว่าจะในเชิงของรายการทีวี หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยอยู่บนความไม่แน่นอนตลอดเวลา อยู่ด้วยการรอการตัดสินใจ เช่น จะมีพวก production house พวก sound production house ที่ โทรมาแล้วก็ขอคิวในการนัดอัดสปอตเป็นต้นนะ ซึ่ง I'm grateful นะ ผมดีใจนะที่ทางเขาเนี่ยเห็นเราสำคัญแล้วก็พยายามที่จะนัดเรา แล้วมันจะมีประโยคประโยคหนึ่งว่าขอเสนอลูกค้าก่อนนะ rate ราคาเราเท่าไหร่แล้วขอเสนอก่อนไม่ว่าจะเป็น MC หรืออะไรก็ตามครับ ซึ่งขั้นตอนนั้นนะเราก็จะโอเคเราก็เข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันก็จะ ตกหายไป เช่นแบบโอเค ลูกค้าไม่ได้เลือกนะคะ ขอคืนคิวหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็ชินนะครับ มันกลายเป็นว่าพอบ่อยครั้งเข้าเนี่ย เรารู้สึกว่า ที่มาของรายได้ของเรามันเหมือนกับเกษตรกรที่หวังให้ฝนตกอย่างลมๆแล้งๆอ่ะ เหมือนเราไม่สามารถเพาะปลูกแล้วออกดอกออกผลได้ด้วยตัวเองเลยอ่ะเราต้องหวังพึ่งพาให้เขาเรียกใช้ หวังพึ่งพาว่า มันจะมีงานเกิดขึ้น จริงอยู่ว่าเฮ้ยเดือนนี้อาจจะมีเงิน extra จากการเป็นพิธีกรอยู่ 40,000 บาทอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เยอะนะใช่ไหมมาบวกกับเงินเดือนปกติที่ได้จากดีเจวิทยุอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่บางเดือนน่ะบางเดือนมันไม่มีบางเดือนมันแบบหมื่นเดียว บางเดือนมันแบบ20,000อะไรเงี้ยครับบางเดือนต้องทำงานอื่นโอเคได้เป็นแสน แต่การได้อะไรพวกนั้นมามันก็ต้องอยู่กับการคำนวณอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราจะสามารถเอามาถัวเฉลี่ยให้มันอยู่รอดไปตลอดทั้งปีได้ยังไง หรือว่าปลายปีใช่ไหมฮะบางคนก็ต้องมีพวกแบบประกันสะสมอะไรเงี้ยประกันสุขภาพ เผื่อเงินไว้ภาษีซื้อ LTF หรือเปล่าอะไรเงี้ยบางที หรือว่าอ่ะค่าส่วนกลางคอนโดเงี้ยทั้งหมดเนี้ยก็เป็นหลักแสนเลยเหมือนกัน ซึ่งคุณก็ต้องมีสต็อกเก็บไว้เพื่อจะต้องเอามาจ่ายใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นดีเจวิทยุนะฮะซึ่งโดน disruptive มากจากสตรีมมิ่งในปัจจุบันโหถ้าแค่มองสตรีมมิ่งดนตรีในปัจจุบันมีอะไรบ้าง Apple Music Spotify Joox อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหลายอย่างเลยไม่นับพวกอะไรย่อยๆYouTube Premium อีกอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยค่อนข้างกระทบ คราวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำมานานแล้วก็คือการเรียนปริญญาโทครับทำไมถึงอยากเรียนปริญญาโท ผมอยากเรียนปริญญาโทเพราะว่าหลายครั้ง เขาเชิญผมไปเป็นวิทยากร พูดที่มหาวิทยาลัยนะฮะจะมีน้องๆสื่อสารมวลชน หรือว่าเอกภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับก็ ประมาณสักปีละครั้งอะไรเงี้ยผมมักจะได้ไปพูดเรื่อยๆแหละปีละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่อยากเป็นก็คือว่าเราก็ชอบสอนคนนะ แล้วเราก็มีความสนใจที่อยากจะเป็นแบบอาจารย์พิเศษหรืออะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเกณฑ์ของการเป็นอาจารย์พิเศษในปัจจุบันบางทีเขาจะต้องเอาที่ปริญญาโทขึ้นไปด้วยอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบเราก็ควรจะมีไหมปริญญาโท อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาผมก็เริ่มที่จะมองว่าเราก็อยากสมัครงานนะ โดยเฉพาะตั้งแต่ที่ผมถูกเปลี่ยน shift จากตอน4โมงเย็นนะฮะถึง2ทุ่มเนี่ย4โมงเย็นถึง2ทุ่มเนี่ยมันเป็นสล็อตเวลาที่ เหมือนเราต้องทำใจอ่ะเหมือนกับโอเคก็ในเมื่อเขาให้เวลานี้มาใช่ไหมครับมันก็ยากนะที่คุณจะไปหางานอะไรทำในช่วง daytime นะให้มันเลิก4โมงเย็นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสล็อตงาน ออฟฟิศปกติก็คือทำงาน9โมงเช้าเลิก4โมงเย็นอะไรเงี้ยแต่เราก็มองเฮ้ยเราอยากทำแต่ณตอนนั้นโอเคชีวิตก็เลยยังมุ่งไปที่ความเป็นฟรีแลนซ์เป็นแบบรับถ่ายทำ production ต่างๆอะไรเงี้ยคราวนี้แต่พอมันขยับมาอยู่ที่2ทุ่มจริงจังเนี่ยนั่นหมายความว่าช่วงเวลากลางวันของเรามีสล็อตว่างมากๆนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่า เราอยากทำงานประจำว่ะ แล้วก็เริ่มมองหางานประจำนะครับตอนแรกเนี่ยมันก็มีสิ่งที่แบบเป็น connection เพื่อน offer มาบ้างเพราะว่าเราเนี่ยอยากทำพวกบริษัทฝรั่งบริษัทต่างชาติเพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็บริษัทพวกนี้เนี่ยมันให้เงินเดือนที่มากกว่าอะไรเงี้ยก็มีการเสนอชื่อสมัครอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่านั่นแหละมันก็มาชนช่วงโควิดพอดีพอมาชนช่วงโควิดพอดีเพื่อนก็แจ้งให้ทราบแหละว่าณตอนนี้การพิจารณารับคนเพิ่มเข้ามามันก็เลยถูก on hold นะฮะหรือว่าถูกแบบ ค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำ ตอนนี้เลยชีวิตก็เลยแบบ ก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากก็รู้แหละว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยคือเป็นคนที่พร้อมรับ วิกฤตอยู่เสมอนะครับ พอมาถึงตอนนั้นก็เนี่ยแหละก็เกิดพวก YouTube ที่เราทำเป็นช่อง DJBarge นี้ขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้แต่เราก็ต้องมองในระยะไกลว่าเราจะมาเป็นฟรีแลนซ์ตลอด ไปเรื่อยๆเหรอปีหน้าก็40แล้วนะ40นี่คือครึ่งหนึ่งของอายุ80แล้วนะนั่นหมายความว่าอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยผมอาจจะมีอายุไปไม่ถึง80ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังใช่ไหมฮะก็เลยต้องมานั่งคิดนี่แหละครับว่าเราจะทำอะไรดีนะครับแล้วก็นี่แหละมันก็เลยมี offer ขึ้นมาว่าไม่ได้มี offer หรอกมีchance ความเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นมาว่าอ่ะมันมีภาควิชานี้สถาบันนี้เกิดขึ้นนะกับ CMKL นะครับ EIC Entertainment Innovation เป็นนวัตกรรมบันเทิงซึ่งเรามองแล้วแบบเฮ้ย มันไม่มีอะไรเหมาะกับเรามากไปกว่านี้แล้วเรากำกับโฆษณากำกับหนังสั้นแต่งเพลงได้ทำรายการทีวีได้สามารถ operate อะไรต่างๆได้ด้วยตัวคนเดียวได้ขายงานได้อะไรได้มันจะไม่มีอะไรที่สามารถ prove ความสามารถของเราได้ชัดเจนเท่ากับการได้เรียนที่นี่แล้วก็มีใบปริญญาจากที่นี่นะครับซึ่งไอตัว CMKL เนี่ยมันเป็น international program นะครับแล้วก็ค่าเทอมมันค่อนข้างสูงเลยแหละแต่ว่าถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้นะครับซึ่งก็ต้อง ขอบคุณตัวทางมหาวิทยาลัยด้วยนะฮะที่ให้โอกาสผมได้รับทุนแล้วก็ได้เรียนที่นี่นะครับอันนี้ไม่ได้โปรโมทเลยนะคืออยากจะมาอัปเดตชีวิตให้ฟังนะครับคนเราอะเวลา เริ่มเข้าสู่โหมดแก่นะฮะคนเราครับเวลาอายุมากขึ้นนะครับมันต้องถามตัวเองแล้วว่าคุณค่าของตัวเรามันคืออะไรนะครับซึ่งคำถามนั้นนะผมถามตัวเองมาตลอดนะผมจะมีความ struggle มีความดิ้นรนในการพยายามก้าวออกมาจาก safe zone เพราะว่าผมเนี่ยมี safe zone หรือ comfort zone ในการเป็น DJ มานานมากๆแล้วก็รู้สึกว่าที่เนี่ยมันคือที่ของผมมันเป็นที่ที่ผมประสบความสำเร็จมากๆแต่ณจุดหนึ่งอะวงการวิทยุมันก็เปลี่ยนแปลงนะครับมันมีสตรีมมิ่งเกิดขึ้นวิทยุคนฟังน้อยลงฟังเฉพาะตอนขับรถไปทำงานแล้วก็กลับบ้านอะไรเท่านั้นสิ่งพวกนี้ มันทำให้เราต้องมองสะท้อนตัวเองแล้วว่าเราจะเปลี่ยนแปลงยังไง รายจ่ายที่เกิดขึ้น หรือว่าความมั่นคงในชีวิตที่ต้องการในอนาคตคืออะไร การมี job 2 job 3ทำงานหาเลี้ยงอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ การมี soft skill ในยุคนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นได้อะถ้าเรามีพวกใบประกาศนียบัตร หรือว่าสิ่งที่สามารถรับรองพวก soft skill hard skill ของเราได้เสริมขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็น modern skill ของสมัยใหม่ของยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำ 3D การถ่ายภาพ การตัดต่อ การลงเสียง การทำพอดแคสต์ การเข้าใจ online marketing หรือต่างๆ ถ้ามันมีอะไรที่สามารถเป็นสิ่งรับประกันถึงฝีมือของเราได้ อาจจะเป็นพอร์ตของบริษัทของคุณ พอร์ตของตัวคุณ หรือว่าเนี่ยใบปริญญาของปริญญาโทสาขานี้โดยตรงอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะสามารถพาคุณก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นตลอดเวลาได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองหาแนวทางที่จะติดเขี้ยวเล็บเสริม skill ให้กับตัวเอง หรือว่าแม้แต่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะเพื่อจะพัฒนาก้าวผ่าน disruptive technology ต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันได้ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ